มองภาพหลวงปู่ กำลังจักรพรรดิกำลังไตรสรณคม กำลังปัจเจกภูมิ กำลังโพธิสัตว์ในอดีตปัจจุบันไปอนาคต น้อมมาที่เรานะ กำหนดไปโลกธาตุนะ กำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหลาย ทั้งหมดนะหรือจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาหมู่ญาติจะเป็น นะประเทศชาติเรานะกำหนดไปแผนที่ก็ได้ กำหนดไปให้ทหารที่เสียชีวิต วิญญาณ กำหนดไปที่ คนที่ มี ส่วนเกี่ยวข้องใน การฆ่ากันเนี่ย ขอให้มันมีอันเป็นไปก็แล้วกัน เนาะมันเกิดให้คนเขาฆ่ากันไง มันจะได้สำนึกไง ประมาณนั้นนะแล้วแต่เราจะอธิษฐาน แล้วก็อัญเชิญเทพภูมิทุกท่านทุกภพทุกภูมิ โลกวิญญาณโอปาติกาทั้งหมด ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนะ สวดจักรพรรดิพร้อมกับลาทั้งหลายทั้งโลกทั่วโลกนะซึ่งมีรูปและนาม เวลาส่งก็แผ่แผ่ ให้ทหารให้ประเทศไทย ให้ส่วนที่ ส่วนส่วนที่ดีอ่ะให้เขามีกำลัง นะพระสยามพระศรีสยามทั้งหลาย ให้มีกำลัง อย่างน้อยๆให้เมืองไทยนะ ให้มันเกิด หนักให้เบาเบาให้หายอะไรประมาณนี้แหละนะ แล้วก็ชีวิตเราด้วย แผ่ไปด้วยพิจารณาไปด้วยสวดไปด้วยนั่นแหละ พุทธัง
ชีวิตังเม ปูเช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปูเช มิ สังฆังชีวิตังเม ปูเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทา มิ สังฆังวันทามิ ครู อุปัชฌา อาจา ริยะคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขา